สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My คลิปนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งกระแส fever ของภาพยนตร์ Spider-Man No Way Home กันครับ นั่นก็คือรายได้ของหนังที่เปิดตัวอย่างถล่มทลายนั่นเองครับ เรียกได้ว่าเปรี้ยงป้างมากๆเลยครับ กับการเปิดตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้ ที่ตอนนี้ขึ้นแท่นมาเป็นหนังเปิดตัวทำรายได้สูงสุดอันดับที่ 3 ของหนัง MCU จากภาพยนตร์ทั้งหมด 27 เรื่องแล้ว เป็นรองเพียงแค่ Avenger Infinity War ที่เปิดตัวสัปดาห์แรก 640 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ Avenger 4 Endgame ที่ได้เปิดตัวเอาไว้ 1.2 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งของ No Way Home เองครับ ก็ได้เปิดตัวรายได้รวมเอาไว้อยู่ที่ 587 ล้านดอลลาร์ โดยทำรายได้ในประเทศสหรัฐอเมริกา 253 ล้านดอลลาร์ และทั่วโลกอีก 334 ล้านดอลลาร์ ในสัปดาห์แรกที่เข้าฉายเพียงแค่ 60 ประเทศเท่านั้นครับ ยังทำรายได้มากสักขนาดนี้ ต้องบอกเลยว่าจากทุนสร้าง 200 ล้านดอลลาร์ เรียกว่าคุ้มทุน และเก็บกำไรเข้ากระเป๋าไปเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วปัจจุบันนี้ครับ รายได้ก็เริ่มทะยานขึ้นเรื่อยๆ จากหลายๆประเทศที่เริ่มเข้าฉายกันบ้างแล้ว ซึ่งล่าสุดครับที่ผมได้กดเข้าไปดูในเว็บ Box Office Mojo ที่ตอนนี้เริ่มนับรายได้เป็นวันที่ 4 กันแล้วทำรายได้รวมทั่วโลกไปถึง 600 ล้านดอลลาร์กันแล้ว ไม่อยากจะคิดเลยครับว่าถ้าเข้าฉายในประเทศที่มีประชากรพันล้านอย่างประเทศจีน รายได้จะทะยานขึ้นมามากอีกแค่ไหน รวมไปถึงประเทศไทยเองด้วยครับ ที่อีก 2 วันเราก็จะได้ดูกันแล้ว และนอกจากนั้นครับ ผมมีอีกหนึ่งตัวเลขที่อยากจะโชว์ Spider-Man No Way Home ที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ 6 ของ Spider-Man ของ Sony ก็ได้ขึ้นแทนอันดับ 1 หนังเปิดตัว week แรกเรียบร้อย โค่นแชมป์ภาคต้นของตัวเองที่เป็นอันดับ 2 อย่าง Spider-Man Homecoming ที่เปิดตัวเอาไว้ 117 ล้านดอลลาร์ และแชมป์เก่าตลอดกาลอย่าง Spider-Man 3 ฉบับโทบี้แม็กไวร์ที่เปิดตัวเอาไว้ 151 ล้านดอลลาร์ ส่วนเรื่องอื่นๆที่เปิดตัวทำรายได้เอาไว้ก็ตามภาพนี้เลยครับ สำหรับผมแล้วผมเชื่อว่า No Way Home ยังไงก็พันล้าน up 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 อย่างแน่นอน ถ้าให้บอกเป็นตัวเลขก็น่าจะมี 1,500 ล้านดอลลาร์ได้ครับ ยังไงต้องถึงแน่ๆ ถือว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เก่งมากๆเลยทีเดียวครับ ท่ามกลางยุคโควิดระบาดแบบนี้ แถมสายพันธุ์โอไมครอน ที่ผมก็เสียวอยู่ว่าจะทำบ้านเราปิดเมืองล็อกดาวน์อีกไหม No Way Home ก็ทำเอาไว้ได้ดีจริงๆ ที่สำคัญครับ ถ้าเกิดว่า Spider-Man No Way Home ได้พันล้านขึ้นมาจริงๆ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ จะเป็นหนังที่มีแสงในตัวอีกหนึ่งเรื่องของ MCU เลยครับ ที่ไม่ต้องเกาะกระแสใครทำเงิน อย่างรุ่นพี่ที่เคยทำเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นหนังเดี่ยวป๋าดัน Iron Man 3 ที่ทำพันล้านได้ด้วยตัวเอง Avenger ทั้ง 4 ภาคที่ทำพันล้านอย่างง่ายดายซึ่งภาคล่าสุดอย่าง Endgame ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นดาวค้างฟ้าหนังทำเงินอันดับหนึ่งของโลก ที่รอคอยหนังเรื่องอื่นๆมาโค่นแชมป์อยู่นั่นเอง และอีกหนึ่งเรื่องที่ทำพันล้านแบบไม่ต้องเกาะกระแสใคร อย่างกัปตันอเมริกา 3 Civil War ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นหนังรวมฮีโร่นะครับ จะต่างออกไปจากหนังเดี่ยวเรื่องอื่นๆ ที่ทำพันล้านได้โดยอาศัยกระแสหลักอย่าง Black Panther ที่เปิดเกมเสิร์ฟรอ Infinity War เข้าฉาย ก็ทำพันล้านเหมือนกันครับ อีกเรื่องต่อมาก็คือกัปตันมาเวลหนังเดี่ยวซูเปอร์ฮีโร่หญิงคนแรกของ MCU ก็ทำพันล้าน โดยอาศัยกระแสหลักของ Avenger Endgame รวมไปถึง Spider-Man Far From Home ด้วยครับ ภาคที่แล้วของ Spider-Man ที่ทำพันล้านได้จากควันหลงของ Avenger Endgame ที่แฟนๆ ยังคง hype ไม่หายจากการจบของ Infinity Saga มารอดูกันครับว่าภาคที่ 3 ของ Spider-Man Tom Holland จะไปไกลถึงไหนกัน และสุดท้ายท้ายสุดครับ ตัดกลับมาที่ Box Office Mojo กันต่อครับ ตอนนี้ No Way Home กำลังจะเข้ามาติด top 5 ภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดของปี 2021 แล้ว จากตารางเราจะเห็นว่าอยู่ที่ 6 กันแล้วครับ แน่นอนว่าคงเข้า top 5 ได้อย่างสบายๆอยู่แล้ว แต่ที่ผมลุ้นไปมากกว่านั้นคือ จะขึ้นไปยืนหนึ่งหนังทำรายได้สูงที่สุดของปี 2021 ได้ไหม จะขึ้นไปแทนอันดับหนึ่งอย่าง The Battle at Lake Changjin ที่ทำรายได้เอาไว้เกือบพันล้านได้หรือเปล่า ตรงนี้ขอความเห็นกับเพื่อนๆเลยครับ คิดอย่างไรกันบ้าง ขึ้นที่ 1 ได้หรือเปล่า และรายได้จะไปสิ้นสุดที่เท่าไหร่ คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ